สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกันทุกท่านอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม The Legend of Zelda Breath of the Wild นะครับ เกมนี้ลดราคาเหลืออีกหนึ่งวันเท่านั้นนะครับ จะหมดเขตแล้ว ดี แอล ซี ก็ลดราคานะ ผมยังไม่ได้กด ดี แอล ซี มาเลยกำลังลังเลว่าจะซื้อ ดี แอล ซี ดีหรือว่าจะซื้ออีกเกมดีนะฮะ ถ้าซื้อเกมเราก็จะได้เกมใหม่ไปเลย ถ้าซื้อ ดี แอล ซี เราก็ยังได้เกมเก่าอยู่แต่มีอะไรเพิ่มเติมอะแต่ ก่อนที่เราจะไปซื้อ ดี แอล ซี หรือไม่ซื้อนะฮะ เรามาดูกัน วันนี้เราจะพาเดิน แถวไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการ ตอนนี้เราอยู่กันที่ที่เป็นเมืองหิมะใช่ไหม หนาวหนาวหน่อยครับ อืม เฮ้ย ข้างหน้ามันมีซุ้มกองโจรอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวอืม ยิงระเบิดไป โอ้โห เฮ้ย ตายยากด้วย เฮ้ย เอาสายฟ้าดูบ้าง ชาร์จ ช็อต ช็อต เฮ้ย เลย อืม ช็อต เฮ้ย มันช็อตว่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกก่อน ธนูไฟ อืม เอาไฟเข้าไปกิน เอาไฟไปกิน ไม่ได้ไม่ได้ เอาลูกระเบิดอีกที อืม ระเบิดไป เฮ้ย ไม่มีลูก สายฟ้าไป ซ้ำ ช็อตไหม ช็อตสิ เอ้า โอ้โห ธนูหมด เอาน้ำแข็งไป เอาไปธนู อุ้ย ยิงไม่แรงเหรอ อืม น้ำแข็งไป แข็งไป แล้วก็ลองใช้อันนี้ดูดิ ยิงแล้วแตกไหม อืม เล็งไปที่หัว เออ อีกทีนึง เล็งไม่โดน โอ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มันใช้น้ำแข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตกินก่อน โอ้โห เฮ้ย ไม่ได้ดิ แบบนี้ เราจะ ตายเอา อันนี้เพิ่มสิบเลย อ่ะ กินนี้ไปเลย โอเค อืม ยิง หลบอยู่หลังก้อนหินเนี่ย แล้วก็ยิงเอา เอาล่วงไปหนึ่ง เอาหลบ อืม อยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นเราจะจัดการ อืม ตายไหม ซ้ำอีกที อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ขึ้นมา ให้ขึ้นมา ให้ขึ้นมาบนบันไดก่อน เล็งไว้ ไม่ขึ้น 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 ขึ้นฝั่งนี้ ขึ้นมาแล้ว อืม อีกทีนึง เฮ้ย ธนู อืม ยิงไม่โดนครับ มีธนูอะไรบ้างเนี่ย ธนูไฟก็ไม่มี เอาแล้ว ธนูน้ำแข็ง แข็งไป เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย แข็งป๊อกเลย โอ้โห ตาย ดีนะเรามีพลังชุบชีวิต เดี๋ยว วิ่ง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  วิ่งก่อน หลบหลังหิน ตั้งหลักก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เป็นธนูน้ำแข็ง ไม่โดน ยิงก่อน เฮ้ย อื้อหือ อีกที โอ้โห ตายเลย เดด เกมโอเวอร์ ไม่นะ ตัวพวกนี้มันเก่งนะครับ เอาใหม่ แล้วมาอยู่ที่นี่ใหม่ มาดูดิ ของเรายังอยู่ไหม โอเค ธนูยังอยู่ครบ อืม ระเบิดกระจุยไปเลย อืมระเบิดกระจุยไปเลย เดี๋ยวก่อน เอาไหนดี โยนไหม โอ้ยไม่ถึง เอาให้มันหายตัวไปเลยดีกว่า หายจากที่นี่ซะ อืมวาร์ป บิดไปแล้ว วาร์ปไป ไม่เอา เราจะเก็บตัวนี้ไว้เล่น อืมไฟไหม้ไป แล้วก็เปลี่ยนเป็น น้ำแข็ง แข็งไป เริ่มปฏิบัติการ อืมฟันให้แตก อืมแข็งต่อแล้วก็ โช โชเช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  โชเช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  โชเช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  อืมฝันไปเจ้ายักษ์ ตายซะเออดาบหักด้วย ธนูได้ธนูแบบดีมา โอเค ฐานทัพของมันมีอะไรบ้างขึ้นไปดูดิ รอบแรกไม่น่าเลย มีตามมาเหรอ อืม บิดแข็งแล้ว มันทำให้เราแข็งตัวได้นะครับพวกนี้ มีอะไรบ้างที่นี่ ฐานทัพของ พวกเรากองโจร เฮ้ย อยู่ตรงนี้ว่ะ แข็งไป ไปตายซะ ธนูไม่เอา นี่ไง สมบัติ เปิด ธนูบอม ธนูระเบิด เฮ้ย อืม มีสัตว์ประหลาดโผล่ออกมา ไว้ใจไม่ได้จริงๆ มันเลี้ยงสัตว์ประหลาดไว้ในถังเหรอ โอ้ ที่นี่ค่อนข้างหนาวนะต้องใส่เสื้อหนาวด้วยนะครับเกมนี้ทำมาดีมากนะระบบ อืม โอ้ยก้อนหิน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ออกมาออกมาออกมา เดี๋ยวแข็งเดี๋ยวแข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมระเบิดกระจุยไปเลย ไง มาดิ อืมระเบิด ต้องใช้ระเบิด อันตรายนะพวกเนี้ย อยู่ดีจะแข็งตัวกันเฉยๆเลยนะ เฮ้ยล่ากวางก่อนดีกว่า อุ้ยวิด ยิงไปสูงๆได้ไหมไม่ได้อดได้เลย เก็บ มันมีตัวนั้นนอนอยู่ เอาไงดี ดาบให้พร้อม อืมระเบิดไปปิวล่วงลงไปเลย อยู่ข้างล่างนั่นแหละไม่ต้องขึ้นมา ขอฟันต้นไม้ก่อนโชะเชะโชะเชะอืม ต้นไม้ร่วงไปแล้ว อืมได้มาแล้วเฮ้ย มันจะปีนขึ้นมาหรือเปล่านะ นี่ไง มีแร่ตรงนี้ เฮ้ย อืมได้แร่มาเก็บแร่เก็บแร่ อึ๊บ มีต้นไม้ มีดอกไม้เหรอะเก็บเก็บเก็บ โอเค เฮ้ยจิ้งจอกขาว เดี๋ยวก่อนลองถ่ายรูปจิ้งจอกขาวดีกว่า เอ้า จะถ่ายรูปจิ้งจอกขาว โถ่เอ้ยกลายเป็นเนื้อโอ้โหเนื้อแข็งเนื้อแช่แข็งไปเลย ยังไม่ทันรีบเก็บ อยู่ในอากาศเย็น เนื้อกลายเป็นเนื้อแช่แข็งไปเลย เดี๋ยวนี่ โอเค เราลองถ่ายรูป โอเค เซฟไป ถ่ายรูปได้ด้วยโอเค เฮ้ยเอาท่านี้ดีกว่า เย้ย โยนมีดไปทำไมวะเนี่ย เอารูปนี้แทน อัลบั้มเต็ม ลบในอัลบั้มที โอเค เราต้องไปลบ ลบอันนี้แล้วกัน มีระบบถ่ายรูปด้วยเกมนี้ อ้าว มันไม่ลบให้อ่ะ โอเค เรียบร้อย แล้วแล้วเราก็ต้องลงไปเอา ดาบที่เราทิ้งไว้ ดูดิ เนื้อกลายเป็นเนื้อแช่แข็งไปเลย โอ้โห เมืองนี้หนาว ล่อนลงไปดีกว่า เกมนี้มีอะไรทำเยอะแยะเลยนะ เฮ้ย นี่มันธงอะไรอะ ลงไปดูดิ อุ๊บ มีบ้านคนอยู่เหรอ โอเค เราจะพักเต็นท์กันที่นี่แหละ เอ้า เจอคน นักท่องเที่ยวใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่นักท่องเที่ยว เอาแล้ว เอ้ย อืม ปลอมตัวมาเป็นนักท่องเที่ยวเหรอ เป็นไง เรียบร้อย ดีนะ ถึงว่าดิ ทำไมถึงมีคนมานั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่แล้วเนี่ย อันตรายมีทุกอย่าง เอ้ย ไปปีนแร่ทำไม เราจะเก็บแร่ ไปปีนแร่มาได้ อืม เก็บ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  เข้าบ้านดีกว่า หน้าหนาวเงี้ย ขอพักในบ้านนะ หนาว เปิดประตูเข้าบ้านไป เฮ้ย โอเค มีเตียงนอน มีที่ทำอาหาร มีหนังสือให้อ่าน อือหือ อืม โอเค มีฟืนให้เก็บ โอ้โห เฮ้ย มีเห็ดยักษ์ ทรัฟเฟิล เราจะปรุงอาหารไหม อ่ะ ปรุงให้ดูกันสัก กี่อย่างดี เดี๋ยว เราต้องเอามาเลย ถือเป็นผลไม้รวมแล้วกัน เอาแต่ผลไม้นะ โอเค ครบ ปรุงไป ได้แล้ว อืม ลองอีก รอบนี้เราจะเอา เป็นอะไรดี เห็ดบ้าง พริก เนื้อ แล้วก็ อ่ะ ลองดู อ๋อ ของเต็มแล้ว กระเป๋าเต็ม อ่ะ ขอหลับก่อนดีกว่า ตื่นมาตอนเช้าเลยนะ เออ ขอพักผ่อนก่อน หลังจากที่เหนื่อยๆมา เอ้ย เช้าแล้ว เปิดดูดิ ข้างนอก ข้างนอกก็ยังคงหิมะตกเหมือนเดิม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขออยู่บ้านหลังนี้ก่อนแล้วกัน บ้านใครก็ไม่รู้ เปิดประตูไว้ อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ ผมลิงก์ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะฮะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ลิงก์ต้องขอตัวลาไปแล้ว หนาวมาก ใครยังไม่ได้ซื้อรีบซื้อนะครับ Zelda เกมดีๆแบบนี้ ควรซื้อเลยนะฮะ ดูชุดผมเท่ไหม อ่า ทำสีเหลืองได้ด้วย ชุดนกใช่ไหมเนี่ย กันหนาวได้ด้วยนะ อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง สิบหก Geek Channel นะฮะ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าว่าจะเกมอะไร สวัสดีครับ